ก็กราบสวัสดีชาวสก้าทุกคนเลยนะ ก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะ วันนี้พบกับการรีวิว skin เจ้าตัวของลูอี้นะ แต่ มาอัปเดตกิจกรรมก่อน ร้านค้าพเนจรนะ พวกเหล่าสาวกบีบีเกตทั้งหลายนะครับ จับจ่ายใช้สอยได้นะ นี่ก็ rate ราคานะครับ นะ ก็ 2% น่ะ ใครดวงก็น่าจะ 2% นะ ขอให้พวกเจ้าได้นะ ก็กิจกรรมต่อไปก็ในส่วนของนี่ครับ Premium Pass สุดพิเศษนะ login สะสมฟรี ตั๋ว login วันที่ 1 ถึง 7 นะ ก็ ซื้อไปเลย เพราะว่าเราจะ และ ถ้าจำไม่ผิดว่า 2 skin นี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะเดเน่นะ แล้วก็ในส่วนของ skin ลิกเตอร์นะครับ 2 skin นี้ก็รีวิวไปแล้ว ส่วน skin นี้ยังไม่รีวิวนะครับ รีวิวคลิปนี้แหละ มี 2 สีนะเปิดเพื่อเลือกรับ 1 ส่วนประกอบ skin นะครับ หรือเลือกคัมภีร์ชั้นสูง 5 ชิ้นได้นะ ในส่วนของวันที่ 5 ก็จะเป็นนี่คัมภีร์ อันนี้ก็เลือกได้แค่ 1 ชิ้นเหมือนกันนะ เพราะผมจะไม่ผิดผมแลกสีม่วงมา เหลือสีน้ำเงิน ก็น่าจะเอาสีน้ำเงินแหละ นี่ครับ วันที่ 7 นี่คือ signature เลือกได้ 1 skin นะ ส่วนเรานั้นมีแล้วครบทุก skin นะ ก็ประมาณนี้กันนะกิจกรรม ส่วนของวันนี้ก็อย่าลืมเติมกันนะครับ นี่นะ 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 อย่าลืมเติมกันนะ เพียง 1 คูปองนะ แต่มาตรฐานก็ 10 คูปองปะถ้าจะไม่ผิดนะ ก็เดิมๆนะ Extra VIP ใครจะเติมก็เติมนะครับ
Hi, everyone. I'm Rui.
ก็เป็นไฟบลัดนะ ก็ถามว่าสวยไหมก็สวยนะ แต่ถ้าเต้นผมไม่แน่ใจผมใส่เปล่า ยังไม่ได้ใส่ มีนะ ชิ้นส่วน skin ผมมีสีม่วงอย่างเดียวนะ ก็เหลือสีน้ำเงินเนี่ยที่อยากได้นะครับ สีน้ำเงินสวยนะ ส่วนตัวคิดว่า ก็ จะเรียกน้ำเงินดีไหม เรียกฟ้าได้ไหม แล้วทำไมใส่แล้วมันไม่ต่าง แต่ก็โอเคอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่า Let's go dudes นี่รูป artwork ของนางนะ ใช่ ที่มีรีวิว skin มา
Please be quiet!
เขาโดนใบนะครับ เมื่อกี้ เก็บ stack
An ally has been defeated.
Please be quiet!
แว้นมันเลย เราตีเบามากอยู่แล้วนะ ก็ไม่เป็นไรครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ช่วยเพื่อนไป เลี้ยง carry ยาวๆครับ เดี๋ยว ulti เราค่อยเรียกเพื่อนมาเล่น ถ้าเราอยากเล่นนะ Secret Girl
When the sun goes down, I sometimes step into different
โจมตี
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Please
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
Your team has destroyed a tower.
เขาว่าไปนะ แล้วเขาก็กลับมาเติมทันอยู่นะ เมื่อกี้ผมเห็นใครอะ ผมเห็นเซฟิล่าไม่ใช่เหรอ
If I imagine everyone as a pumpkin,
หรือผมเมา เมาแน่ๆเลยดูทรง
I won't be afraid anymore.
ได้อาโกนี่แกเจ็บแน่
Please go away!
เกิน
Let me help!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บืนบึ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 นบืน
My name was bestowed upon me
เบอร์ลิตอาโกนี่เราเมื่อไหร่ได้
by the ancient lava.
ฝากดูแลป้อมด้วย
ซัพพอร์ตตัวนี้อยากเกิดแล้ว
Please be quiet!
ฝากระวังพุ่มไม้ด้วย
ประมาณนี้ครับ เวลาเล่นนะ เพื่อน รีเลือดให้เพื่อนแล้วก็ส่งเพื่อนกลับมา
I love walking towards the sand in the evening breeze.
มันจะได้แบบไว นิด นึง
Ultimate.
พยายาม save เพื่อนให้ได้ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
กลางเข้านะเราไปไม่ทันนะ เราเล่นบน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
Please be quiet!
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เดี๋ยวผมวาร์ปก่อน ไม่รู้กลับมาทันไหม เดี๋ยวลองดู ทัน เอมิลี่เขาวัดกับลินดิสอยู่นะ ได้
An enemy has been defeated.
skill โจมตีป้อมศัตรูเลย
กลับก่อนลูก ใจเย็น อย่ารีบ
Please go away!
อยากได้กลางอย่างเลย
Dragon has been defeated.
Please be quiet!
เราวางไปข้างหลังสุดก่อนนะครับเผื่อใครกลับนะ
I need to protect everyone.
ประมาณนี้ เพื่อนเลือดน้อยก็ บีบเพื่อน น่าจะเล่นง่าย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
กดล้างไปก่อนแล้วผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะมันดูหน่วงๆค้างๆนะครับ
Double kill.
ไม่ทัน
An ally has been defeated. Onslaught.
โซนไว้ก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เราวาร์ปกลับมานะ เดินกับทูเลนก็ได้ครับลิงนะ เอฟเฟกต์ลิงมันไม่ขึ้นนะสิประเด็น
My name was bestowed upon me by the ancient lava.
I issue lava.
Please be quiet! Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อากูนี่ไหมน้อง เบอร์ลิตออฟอากูนี่ไหม
I love walking towards the city in the
skill หนึ่งเรากดได้2ครั้งนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ตัวนี้ damage มี ulti กับ skill หนึ่งนั่นแหละกิน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โจมตี เรียวมะ
Please be quiet!
<laughs> ระวังบ่อใส่บ้านก็เลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของ เราถูกโจมตี
Please go away!
ก่อนกลับครับเราฝากของเล่นให้เพื่อนนะ
As a pumpkin,
ล่างน่าจะแตกหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู
I won't be afraid anymore.
น่าจะใช่น่าใช่เพราะกลางแตกไปนานแล้วนะไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ ก็
โจมตี
ไม่รู้กดคาทาลิซึมมายัง
Please be quiet! Quickly!
ปัง
Nice assisting.
มันแรงนะทำเล่น ผมว่าตัว เฮ้ย What the hell
Your team has destroyed a tower.
เอาไม่ทันรับเพื่อนไม่ทัน ทูเลนแตกไปด้วย
Enemy double kill.
What the hell เรียบร้อยทุกคน เอาละ support ตัวนี้ขอโทษ <laughs> คอนเท
When the sun goes down, I sometimes step into different dimensions.
นต์ ก็ไม่รู้อ่ะ จะฆ่าคนเนาะ ทำไงได้
ต้องการกำลังเสริม
ใช่ไหม
ระวัง Dark Slayer ให้กำลังไป
มาได้ไหม
รวมตัว รวมตัว
Please go away!
กลับก่อนทุเรศ ลินดิสก็อยู่นี่ครับ ลินดิส แล้วก็ เซเฟล่า เพียบเลยเต็ม เขาเดินกันไวมากจริงครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราแรงนะครับ เรามีฟอร์ตี้ด้วยนะ ยังมีประโยชน์ให้เพื่อนเยอะเลย ตอนนี้ ผลักเลย
โจมตี
An enemy has been defeated.
คำให้ครับ
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้ปิง สวย
โจมตี ลินดิส
ตีไม่ได้ เฮ้ย เอ็มโอเกิน
Double kill.
ไม่ถึงอะ
My name was bestowed.
เอา
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตายสี่สยองขวัญ
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตีบ้านศัตรูเลย
ปัง <laughs> เอมิลี่ผมตีบ้านอย่างเดียว
Shut down.
กลับไปกันบ้านก่อน ถอยก่อน
บ๊ายบาย <laughs> อย่างปั่น ตัวมันฮาอยู่นะเราไปเล่น ผมไม่มี damage ตีบ้านอะด
I love walking towards the city in the evening breeze.
ี ผมพยายามวางบ่อเข้ามาด้านในนะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ปัง ปัง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ล้างไว้ ก่อน วางดักหลังไว้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนฉุกเฉินนะ ผมไม่รู้ว่าวิธีการเล่นมันถูกวิธีคือยังไงอะแต่ ผม play safe แล้วกัน <laughs> เดโยเดี๋ยวเพื่อนด่าผมเหมือนเมื่อกี้
โจมตีบ้านศัตรูเลย
An ally has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตีบ้านโจมตีบ้านช่วยด้วย
เลือดจะหมด ปัง คีปมา โอ้โหยื้อนานมาก บ้าน
Enemy has been defeated.
เอาบ้าน
Ally has been
บ้านก่อน โอ้โหไม่จบ ถามจริง มันยื้อมากเลยฝั่งนั้นอะ สวยครับก็จบเกมไปเป็นอะไรที่สวยงามนะสำหรับ rouie skin ไฟบัตร น่าว่าไฟบรอนไฟบัตรนะเดี๋ยวเราขึ้น insert เสียงแล้วกันนะรอบนี้อาจจะอ่านผิดนะ
Fireblood.
ก็ค่อนข้างสวยนะ
ไฟเลือด
ส่วนตัวคิดว่า ชิ้นส่วน skin ใครไม่อยากได้ของเจ้าตัวของrouieก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บก็ได้นะ แต่ของผมต้องเก็บอะเพราะผมชอบตัวมันอยู่ ผม KFC เจ้าตัวrouieเลยมีครบทุก skin เลย ก็ MVP ซึ่งได้แก่ ทูเลนนะครับ skin นี้เราก็รีวิวไปแล้วนะ
No one and nothing shall escape me.
ก็ประมาณนี้กันนะคร่าวๆนะครับ ไอเทมก็ประมาณนี้นะ ส่วนกิจกรรมก็นี่ครับ มันยัดมาตรงหน้าต่างนี้แล้วแต่เขายัดไม่หมดนะ ก็อาจจะกดเลื่อนได้นะตรงข้างบนนี้นะ ซื้อเยอะลดยับนะครับอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ preview ไปแล้วนะอย่าเรียกว่ารีวิวเลย นี่ก็ preview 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 ไปหมดแล้ว Premium Pass ก็ใครสนใจ ที่อยากได้ชิ้นส่วนกับตัว นี่นะ ข้างบนนะรู้สึกไม่จำไม่ผิดก็คือมีเอฟเฟกต์ skill ทุกตัวเลยนะ รู้สึกว่ามูลาดจะเปลี่ยนสีอย่างเดียวแล้วก็ลิกเตอร์จะเป็นดวงจันทร์ จันเซี่ยวนะครับค่อนข้างสวยนะ นี่นะครับ คาเฟนี่จะพูดเป็นสีกา ลาไซเบอร์คอร์นะ แล้วก็นี่นาคอสนะครับ Extra VIP ก็ใครสนใจก็อย่าลืมเติมนะคร่าวๆก็เดิมๆอย่างต้นคลิปที่เราพูดไปก็ประมาณนี้นะครับ
Hi, everyone.
I'm Rui.
คือถ้าใครสนใจเจ้าตัวของพรีเมียมอันใหม่ก็จัดเลยนะครับ เพียง 99 คูปองนะ เผื่อใครอยากได้ ใช่ครับ ก็เผื่อใครอยากได้ ส่วนตัวผมมีอยู่แล้วนะ ในส่วนของ skin นะ ก็เลยรู้สึกแบบว่า อาจจะรู้สึกเสียดายคูปองนิดหน่อย แต่เสียไปตั้ง 85 คูปองกับไอ้ท่าวิ่ง อะไรนะ ผีกิงกองของคีร่าก็ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง รูปอาร์เปอร์ค่อนข้างสวยนะ ปรับแต่งก็จะปรับได้2สีนะ เหมือนต้นคลิปที่เราบอกไปนะครับ เหมือนเขาจะลด detail ในส่วนของสีน้ำเงินลงมานะ ใส่กับไม่ใส่ก็ไม่ค่อยต่างกันมาก แต่จะสีจางกับสีเข้มขึ้น สังเกตตรงต้นขานะครับ เห็นปะ เปลี่ยนสีค่อนข้างเยอะนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ส่วนตัวเป็น KFC ในส่วนของ Rouie นะ มีทุก skin เลย ก็แล้วเจอกัน เจ้านี่ อย่าลืมกดไลค์ล่ะ กด sub ด้วยนะ บาย